มาดูคลิปต่อไปครับเป็นคลิปแบบ planking แกล้งคนครับแกล้งคนทั้งทีต้องเอาให้สุดๆไปเลยเอาแบบว่าให้ขนลุกขนพองสยองเกล้าเอาให้หัวโกรนกันไปเลยเพราะว่าแกล้งทั้งทีต้องผีหลอกในลิฟต์โอ้โหไปดูกันครับ จะหลอกคนทั้งทีต้องหลอกให้ถึงกึ๋นครับ ต่อไปนี้เป็นขบวนการหลอกคนเล่นๆเหตุเกิดที่ลิฟต์แห่งหนึ่งครับนะฮะ
Segura a porta aí só um minutinho, por favor.
โอ้เราอยากจะให้คุณรอเราสักนิดหนึ่งนะครับเราจะขอไปด้วยนะครับโอ้นี่นี่นี่เรามีการขนของสัก หน่อยหนึ่ง
Segura a porta, por favor, pra gente.
ใหญ่สักหน่อยนะครับโอ้ต้องขออภัยด้วยนะฮะนี่เอาเอาจัดวางให้ดีๆแล้วนมๆนี่นี่นี่วางตรงนี้นะอ่าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
Só um minutinho que eu vou pegar as flores.
นะครับยังขาดพวงหรีด อีกอีกชิ้นหนึ่งนะครับช่วยกรุณา
Pegar a coroa ali, a gente já volta, tá? Só mais um minuto.
กดลิฟต์รอไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะ มาแล้วครับพวงหรีดโอ้อย่าเพิ่งปิดลิฟต์อย่าเพิ่งปิดลิฟต์อย่าเพิ่งปิดลิฟต์ไม่ได้ปิดสักหน่อย อยู่ดีๆลิฟต์มันปิดเองนี่เราต้องลงลิฟต์ไปกับโลงศพเลยเนี่ย ทันใดนั้นเอง เฮ้ย ทำไมอยู่ดีลิฟต์ดับ โอ้โหตกใจสุดขีดครับใครเจออยู่ดีๆโลงศพเปิดออกมาได้แบบนี้ก็ช็อกกันทุกๆคนเลยทีเดียวโอ้โห นี่อือหือแถมศพยังเคลื่อนไหวได้อีกโอ้โห นี่ถ้ามันหลอกในบ้านเรานะครับคงมีช็อกตายนะฮะเนี่ยเป็นคดีความกันแน่นอนเลยนะครับโอ้โหกลัวมากเลยนะผู้หญิงคนนี้ โอ้โหสุดขีดเลยนะฮะ เปิดลิฟต์ออกมาครับ
O que que aconteceu aí?
เกิดอะไรขึ้นไม่ไหวแล้วดิฉันทำไมกันทำอย่างนี้ได้ยังไง มาดูลายต่อ
Aí, devagar, devagar, vem, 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 devagar.
ไปครับ รบกวนหน่อยนะครับ วันนี้จะต้องโดยสารไปด้วยคนนะครับแต่ว่าเรายังมีของชิ้นหนึ่งที่ต้องไปหยิบ นะครับกรุณากดลิฟต์รอเราไว้ก่อนนะครับ
Só um minutinho pegar flores aqui.
แป๊บเดียวครับเรามาครับ นะฮะก็กดลิฟต์รอครับแต่อยู่ดีๆลิฟต์ทำไมมันปิดเองก็ไม่รู้ครับแล้วก็ต้องลงไป พร้อมกับโลงศพแบบนี้ครับ เอาละสิ น่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ยลิฟต์เป็นอะไรอ่ะ อย่านะ เรายิ่งกลัวผีอยู่ ว้า โอ้โห กรี๊ดเสียงหลงเลยครับ อือหือตกใจสุดขีดเลยนะฮะ ใครก็ได้ช่วยฉันที น่ากลัวมาก แถมศพเคลื่อนที่ได้อีกโอ้มีผีอีกโอ้ตายตายตายงานนี้ตาย ไม่ไหวแล้ว โอ้โหเดินออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับจานอย่ามายุ่งกับจาน เฉลยยังไงก็ไม่ฟังแล้วครับตอนนี้นะฮะนี่ฮะ เออมันเป็นการล้อกันเล่นครับ
Só um minutinho aí. Aperta o botão, o botão.
มาดูผู้ชายคนนี้บ้างครับ
Devagar, devagar, devagar.
รอด้วยนะครับขอโดยสารไปด้วยนะฮะนี่โอ้ โอ้โลงศพอาจจะใหญ่นิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ
Aí, aí, aí. Só um minutinho.
ช่วยกรุณากดลิฟต์รอเราสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเรายังมีของอีกชิ้นหนึ่งที่จะต้องไปด้วยนะฮะ โอ้ยโลงศพเลยเหรอพี่ น่ากลัวนะเนี่ย
Só um minutinho, por favor.
อ๋อมาแล้วอย่าเพิ่งปิดลิฟต์อย่าเพิ่งปิดลิฟต์ครับแล้วลิฟต์เจ้ากรรมก็ปิดทุกทีไม่ได้กดปิดเลยอ่ะ แล้วยังไงเนี่ยโอ้ ผมเป็นแค่คนส่งเอกสารนะครับ ชักเริ่มระแวงครับชักเริ่มระแวง บรรยากาศไม่ค่อยดีเลยอะ แล้วลิฟต์ก็หยุดครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วแหวกประตูลิฟต์ออกไปเลยได้ไหมเฮ้ยผีมาเว้ยไปดีกว่าเว้ย คุณครับคุณครับมันแค่ล้อกันเล่นไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผีหลอกผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว
Vem aqui.
คราวนี้มาสองคนเลยครับนี่นะฮะท่าทางจะเป็นคุณแม่คุณลูกนะครับโอ้ ช่วยกรุณาเราสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นใครใครก็ใจดีนะฮะ การโดยสารลิฟต์ไปพร้อมๆกันเนี่ยถือเป็นการประหยัดพลังงานครับ อืม
Aí. É rapidinho. Vamos lá, pessoal. Só um minutinho, eu vou pegar as flores.
รอสักครู่นะครับเรายังมีของอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่ครับตั้งใจกดรอเลยนะครับเออเรารอเขาหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวเราก็ไปด้วยกันนะ เนี่ยฉันกดลิฟต์ค้างอยู่เลยแต่ทำไมลิฟต์มันปิดล่ะอ้าวยังไงเนี่ย สองแม่ลูกนี้จะทำอย่างไร เมื่อลิฟต์ลงไปได้พักหนึ่งมันก็ดับครับ เออเรากดนะยังไงเนี่ยฉันลงชั้นนี้เลยดีกว่าฉันไม่ไหวแล้วว้ายโผล่มันได้ยังไงเนี่ยว้ายตัวอะไรวะไอ้ผีหลอกวะ สะดุ้งสุดตัวเลยนะฮะ นี่เฮ้ยแล้วไปหนีไปอยู่ใกล้ๆผีทำไมล่ะเอ้านี่ไม่รู้จะหนีไปไหนลิฟต์ก็แคบเอาสิเอาละสิโอ้โหทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะฮะไม่รู้จะไปหลบตรงมุมไหนดีเพราะประตูเปิดออกมาแบบนี้นะครับแถมผียังขยับได้อีกว้ายลูกจ๋ามันน่ากลัวเหลือเกินแม่ไม่รู้จะหนีไปไหน โอ้โหทำกันถึงเพียงนี้นี่ถ้าเป็นเมืองไทยมาหลอกกันแบบนี้มีขึ้นลงขึ้นศาลกันแน่นอน <laughs> เกิดช็อกตายไปทำไงเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะครับ